สวัสดีค่ะ Jah Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในวันนี้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันกับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานดวงรวมไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูพลังงานความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในวันนี้กันนะคะ ว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ไนท์ถือเหรียญ ความนิ่ง ความเงียบ มันเป็นความนิ่ง ความเงียบจากคนที่ค่อนข้างแอคทีฟกับทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ปกติเขาเป็นคนที่ค่อนข้างกระตือรือร้นกับการทำสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องกิจกรรมที่เขาชื่นชอบ หรือแม้กระทั่งงานอดิเรก รวมถึงการพูดคุยกับคุณ แต่ในตอนนี้คนคนนี้ค่อนข้างดูเงียบ ดูเก็บตัว ดูนิ่ง ซึ่งในการนิ่งของเขามันเป็นแค่การพักเบรก การพักหยุด ไม่ว่าความรู้สึกของคุณในตอนนี้มันจะเป็นแบบไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอยู่ในรูปแบบไหน แต่สำหรับตัวเขาการนิ่งของเขาในตอนนี้คือการพักเบรกความสัมพันธ์ เขายังไม่ได้คิดว่าความสัมพันธ์นี้มันจบหรือความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้ แต่เขาต้องการทำให้ตัวเองอารมณ์เย็นลง ทำให้ตัวเองอารมณ์นิ่งขึ้น เพื่อทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต แล้วค่อยเดินหน้าต่อ คนคนนี้ยังไม่ได้คิดที่จะหยุดหรือไม่ได้คิดที่จะหันหลังให้คุณนะคะ เขายังคิดที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ แต่ในตอนนี้เขาจำเป็นอย่างมากที่จะต้องใช้สติ หรือรวบรวมสติกลับมาอยู่กับตัวเขาเอง แล้วพยายามมองทุกอย่างด้วยเหตุและผล ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรหรือจะตัดสินใจพูดอะไรกับคุณไป นี่คือความรู้สึกแรกของเขาในวันนี้นะคะ ราชาถือดาบ เพราะคนคนนี้เวลาที่เขาตัดสินใจอะไรไปแล้วค่อนข้างที่จะเปลี่ยนความคิดเขายาก เขาอาจจะดูเหมือนคนที่หุนหันพลันแล่น ตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์ของตัวเองเป็นหลัก แต่นั่นแหละค่ะ เวลาที่เขาคิดจะทำอะไรหรือตัดสินใจอะไรไปแล้ว ไม่มีใครเปลี่ยนความคิดของเขาได้แม้กระทั่งตัวคุณเอง หรือแม้กระทั่งตัวเขาเองก็ตาม ถ้าหากเขาตัดสินใจทำอะไรไปแล้วต่อให้รู้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาแย่แค่ไหน แต่ถ้าหากเขาได้พูดให้คนอื่นรับฟังไปแล้ว ถึงเขาจะรู้ผลลัพธ์ของมัน แต่คนคนนี้จะไม่ยอมเปลี่ยนท่าที จะไม่ยอมถอย หรือจะไม่ยอมเปลี่ยนแผน เพราะเขากลัวเสียหน้า ยังไงเขาก็จะพยายามดันทุลังทำให้สิ่งที่เขาพูดออกมามันเกิด หรือเห็นเป็นรูปเป็นร่างให้จงได้ คนคนนี้ไม่เคยย่อท้อต่ออะไรเลยนะคะ และเป็นคนที่ดื้อรั้นหัวรั้นกับความคิดและการกระทำที่ตัวเองอยากจะทำ ห้าไม้เท้าห้าดาบจ๋ามองว่าตอนนี้คุณกับเขาอาจจะมีประเด็นทะเลาะกันไม่เข้าใจกันอาจจะมีเรื่องที่มองเห็นต่างกัน ซึ่งการทะเลาะกันในครั้งนี้ตัวเขาเองอาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวคุณเองเป็นคนพ่ายแพ้และขอเดินออกมาจากเกมนี้ ขอเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้เอง ซึ่งในตอนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนคุมเกมทุกอย่าง เขาชนะคุณ เขาอยู่เหนือคุณ เพราะเขาไม่ยินยอมที่จะโอนอ่อนผ่อนตามทำอะไรเพื่อคุณ หรือทำในสิ่งที่คุณต้องการ ซึ่งเขาไม่รู้เลยว่าชัยชนะที่เขาคิดว่าเขามีอยู่ในตอนนี้ มันกำลังผลักดันให้คนอื่นๆออกจากชีวิตของเขาไป รวมถึงตัวคุณด้วย ในตอนนี้ทั้งซ้ายและขวากำลังหันหลังให้กับเขา แต่เขามัวแต่ดีใจอยู่กับสิ่งที่ตัวเองถืออยู่ ซึ่งถ้าหากเขาหันไปมองข้างหลังเขาจะเริ่มรู้ตัวแล้วนะคะว่าชีวิตของเขากำลังที่จะไม่มีใครแล้ว ทุกคนพร้อมที่จะเดินออกไปจากชีวิตของเขารวมทั้งตัวคุณด้วย หนึ่งดาบ ดังนั้นนะคะในตอนนี้หลังจากที่เขาได้สติและรู้ทุกอย่างแล้ว หลังจากนิ่งเงียบมาสักพักหนึ่งแล้ว อาจจะประมาณหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนนะคะ คนคนนี้เริ่มมีสติกลับมา และเขากำลังคิดที่จะตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา คนคนนี้กำลังคิดหาวิธีที่ดีที่สุดที่จะจัดการความสัมพันธ์ ให้ไปในทิศทางที่ควรจะเป็นและถูกต้องมากที่สุด ห้าเหรียญจ๋ามองว่าเขาจะมาขอโอกาสจากคุณ คนคนนี้จะยอมวางอีโก้ จะยอมลดอัตราตัวตนของตัวเขาลง และมาขอโอกาสจากคุณ เขารู้ดีนะคะว่าในตอนนี้คุณก็ไม่ได้มีความสุขกับชีวิตที่ไม่มีเขา เขาก็เช่นกัน เขามองว่าคุณกับเขาคือคนที่มาเติมเต็มความสัมพันธ์ เติมเต็มความรักของกันและกัน เขาอาจจะมีห้าสิบ คุณอาจจะมีห้าสิบถ้าแยกกันอยู่ มันอาจจะดูอัตคัด อาจจะดูไปต่อยาก แต่ถ้าคุณกับเขามาอยู่ร่วมกัน จาก ห้าสิบ บวก ห้าสิบ คือ หนึ่งร้อย นั่นคือความรักความสัมพันธ์ที่มันจะทำให้ความชีวิตของคุณและเขาสามารถไปต่อได้ดี เพราะคุณอาจจะคอย support เขาได้ในบางเรื่อง เขาก็อาจจะคอย support คุณได้ในบางเรื่อง ต่างคนต่าง support และให้กำลังใจกัน สุดท้ายแล้วคุณจะพาความรักความสัมพันธ์นี้ไปสู่จุดที่มันดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งเรื่องอนาคตทางด้านหน้าที่การงาน หรือการใช้ชีวิตของทั้งสองคน คุณและเขามันยังต้องกลับมาให้โอกาสกันและกันเพื่อเติมเต็มสิ่งเหล่านี้ และเขาจะลดอีโก้ของตัวเองลงกลับมาขอโอกาสจากคุณ และจะยินยอมทำทุกอย่างตามที่คุณอยากให้ทำ เพียงเพื่อให้คุณยังอยู่ตรงนี้ เขาจะเสียสละทุกอย่างให้กับคุณ ยอมทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่เขาพึงพอใจ แล้วเลือกที่จะรักษาคุณและอยู่กับคุณให้นานที่สุด แปดดาบ เพราะคนคนนี้เขาไม่สามารถพาตัวเองออกไปจากความคิดและความรู้สึกที่มีคุณได้นะคะ เขายังยึดติดผูกติดกับสิ่งที่มีคุณอยู่ คนคนนี้อาจจะดูเพิกเฉยเมินเฉยไม่เคยใส่ใจในวันที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์กับเขา แต่พอคุณเดินออกมา คุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว ตัวเขากลับไม่สามารถปลดเปลื้องพันธนาการของตัวเองที่มีกับคุณได้ เขายังนึกถึงแต่ภาพความทรงจำเก่าๆที่มีคุณอยู่ตรงนั้น เขายังนึกถึงช่วงเวลาดีๆที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกัน เขายังไม่สามารถลืมคุณได้และไม่สามารถ move on จากคุณได้ ในขณะที่ตัวคุณเองบางคน บางคนบางกรณีคุณอาจจะ move on จากเขาไปได้ไกลแล้ว แต่ตัวเขาเองเขายังอยู่ที่เดิมที่คุณเคยทิ้งเอาไว้ ที่เดิมที่เขาเคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ คนที่เคยมั่นใจว่าตัวเองชนะทุกคน ในตอนนี้กลับเป็นตัวเขาเองที่ไม่สามารถปล่อยวางอะไรได้และไม่สามารถพาตัวเองออกจากจุดนั้นได้เลย สี่ดาบ เขารู้สึกอึดอัดมากนะคะ กับการที่ต้องพยายามนิ่งกับการที่ไม่ยอมทำอะไรในตอนนี้ เพราะเขาอยากหาวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจในการกลับมาของเขา ดังนั้นการนิ่งของเขาไม่ใช่เป็นการหนีปัญหา ไม่ใช่เป็นการไปสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคนอื่น แต่เป็นการนิ่งเพื่อรอให้คุณใจเย็น เป็นการนิ่งเพื่อทำให้ตัวเองมีเหตุผลมากกว่าอารมณ์ เพื่อที่จะกลับมาทำทุกอย่างตามที่คุณต้องการ เพราะถ้าคุณสังเกตนะคะ ไพ่สี่ดาบสำรับนี้ การนิ่งเขายังมีรอยยิ้มอยู่ และเขาค่อนข้างสงบ ถึงเขาจะอึดอัดแต่เขารู้สึกว่าการรอ รอจังหวะและรอเวลาที่ดีและเหมาะสมที่สุดในการเข้ามาหาคุณ มันจะดีกว่าการที่เข้ามาทั้งๆที่ตัวเขายังไม่พร้อม หรือเข้ามาในเวลาที่คุณยังโกรธเขาอยู่ ดังนั้นเขาเลยใจเย็นและรอ เพราะเขามั่นใจว่าความรู้สึกของเขาที่อยากไปต่อกับคุณ มันยังสามารถเป็นจริงได้ และเขาจะกลับมาทำทุกอย่างที่คุณเคยต้องการ และเขาพร้อมแล้วที่จะเสียสละเพื่อรักษาคุณเอาไว้ ไม่ว่าจะต้องเสียสละอะไรบ้าง คนคนนี้จะยินดีทำเพื่อให้คุณยังอยู่ในชีวิตของเขา ดังนั้นเขาจึงอดทนรอด้วยรอยยิ้ม รอยยิ้มที่จะได้เห็นรอยยิ้มจากใบหน้าของคุณอีกครั้ง ราชินีถือไม้เท้า ดังนั้นนะคะ ขอให้คุณรอการติดต่อจากเขาได้เลย คนคนนี้จะติดต่อคุณมาอย่างแน่นอน ถ้าหากคุณเฝ้ารอการติดต่อของเขา จ๋าอยากให้คุณเป็นคนรอ อยากให้คุณหยุดการติดต่อสื่อสารหรือพยายามทำอะไรที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเรายังต้องการเขาอยู่ ขอให้คุณนิ่งอยู่กับตัวเอง หากิจกรรม หางานอดิเรก หรือหาความสนใจอื่นๆมาดึงดูดตัวคุณไป อย่าติดต่อเขาไปเด็ดขาด ให้เขาทบทวนตัวเอง ให้เขาทำทุกอย่างเพื่อกลับมาหาคุณ คุณอย่าทำทุกอย่างเพื่อกลับไปหาเขา ถ้าหากคุณอยากเป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาของเขา คุณต้องนิ่งให้ได้ เย็นให้เป็น แล้วคนคนนี้จะทำทุกอย่าง ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าเขาจะทำทุกอย่างให้กับคุณ ให้ดีและให้สมกับความรักและความดีที่คุณเคยทำให้กับเขา แค่คุณใจเย็นให้ ใจเย็นให้ได้ รอให้เป็นนะคะ หนึ่งถ้วย เขาจะกลับมาเริ่มต้นความรักกับคุณอีกครั้ง และการกลับมาครั้งนี้จะเป็นการเริ่มต้นนับหนึ่งจับมือกันไปอีกครั้ง มันอาจจะไม่ได้ต่อยอดจากของเดิมที่คุณกับเขาเคยรักกันมาแล้ว เพราะความรู้สึกแย่ๆที่มันเกิดขึ้นในวันที่คุณกับเขาทะเลาะกันและมีปัญหาหนัก จนคุณตัดสินใจเดินออกมา มันอาจจะทำให้ความรู้สึกของคุณและเขามันสั่นคลอนและไม่เหมือนเดิม ดังนั้นเขาจะกลับมาหยิบยื่นความรักที่ดีให้กับคุณอีกครั้ง กลับมาเริ่มต้นนับหนึ่งกับคุณอีกครั้ง กลับมาเติมเต็มความรักซึ่งกันและกัน และเขาอยากจับมือคุณ นับหนึ่งไปถึงสิบ สิบถึงการเป็นครอบครัวความรักที่มั่นคง คนคนนี้จะกลับมาหยิบยื่นความรักและเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับคุณ และทำให้คุณรู้สึกใจฟู รู้สึกอิ่มเอมกับความรักที่คุณได้รับจากเขา หกเหรียญจ๋ามองเห็นการให้โอกาสที่คุณจะให้กับเขานะคะ ห้าเหรียญการอยากกลับมาขอโอกาสที่เขาอยากขอจากคุณ และหกเหรียญที่ขึ้นมาจ๋ารู้สึกว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขา ถ้าหากเขาให้ความยุติธรรมกับคุณ การให้โอกาสที่คุณให้เขาไม่ใช่ให้ง่ายๆ คุณให้แน่ แต่เขาต้องมีข้อแลกเปลี่ยนหรือทำให้คุณรู้สึกว่าความรักของคุณและเขามันเท่าเทียมกัน ไม่ใช่เขาจะเอาแต่ฝ่ายรับอย่างเดียวเหมือนที่เคยผ่านมา เขาจะต้องเป็นฝ่ายให้สิ่งดีๆ ให้ความรักกับคุณบ้าง ดังนั้นจ๋ามองเห็นการให้โอกาสที่คุณพร้อมจะให้กับเขา ถ้าหากคุณได้รับความยุติธรรม หรือความรักที่เท่าเทียมกัน ซึ่งเขายินดีที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้รับโอกาสนี้อย่างแน่นอนนะคะ The World คนที่คุณมาถามถึงอาจจะเป็นคนที่แตกต่างจากคุณ อาจจะเป็นคนต่างชาติหรือต่างจังหวัดต่างอำเภอ เป็นคนที่มีความแตกต่างกันทางด้านภูมิหลัง และการใช้ชีวิตในปัจจุบัน แต่ความแตกต่างนี้มันจะหลอมรวมมาเป็นหนึ่งเดียว เขาจะมองคุณเป็น The World คุณจะเป็นโลกทั้งใบของเขา เขาจะทำทุกอย่างให้ชีวิตของเขากลมกลืนอยู่ในชีวิตของคุณ เขาจะไม่ทำให้ตัวเองแปลกแยกจากตัวคุณไป และจะทำให้คุณไม่รู้สึกอึดอัดกับการมีอยู่ของเขา เขาจะทำทุกอย่างให้คุณมีความสุข เพราะคุณคือโลกทั้งใบของเขาที่เขาอยากทำให้โลกใบนี้สงบสุข เขียว เขียวชอุ่ม ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล ดังนั้นเขาจะทำทุกอย่างให้คุณมีความสุข ทำให้คุณมีรอยยิ้ม เหรียญ ถ้วย ดาบ ไม้เท้า ทุกอย่างรวมกันอยู่ในไพ่ใบนี้ เพราะฉะนั้นเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ คนที่เป็นเหมือนโลกทั้งใบของเขา คนทางไกล คนที่แตกต่างจากคุณคนนี้ เขาจะกลับมาเป็นโลกทั้งใบของคุณเช่นเดียวกัน ราชินีถือดาบ และในการรอครั้งนี้ คุณไม่จำเป็นต้องอ่อน ไม่จำเป็นต้อง ลดมาตรฐานของตัวเองเลยนะคะ ในวันที่คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้จ๋ารู้สึกว่าคุณมีความเจ็บปวดเสียใจ และคุณมีธงในใจอยู่แล้วว่า เขาจะต้องแก้ไขและปรับปรุงตรงไหน คุณถึงจะรู้สึกดี คุณถึงจะรู้สึกว่าที่ตรงนั้นมันเป็นที่ของคุณ ดังนั้นในวันนี้ขอให้คุณยืนหยัดกับสิ่งที่คุณคิดในวันนั้น ขอให้คุณนึกถึงความเจ็บปวดเสียใจที่คุณเคยได้รับ ดังนั้นถ้าคุณจะกลับไป คุณต้องได้รับสิ่งที่เหมาะสมและคู่ควร สิ่งที่ยุติธรรมกับความรักของคุณเท่านั้น คุณสามารถตั้งมาตรฐานให้ตัวเองได้ เพราะคุณเป็นคนที่มีคุณค่า เป็นคนที่เหมาะสมกับสิ่งที่ดีในชีวิต ราชินีถือดาบ ราชาถือดาบขึ้นมาคู่กัน คุณกับเขายังไม่หมดเวรหมดกรรมต่อกัน ยังจะต้องได้กลับมาชดใช้ทำสิ่งดีๆ และชดใช้สิ่งที่เคยทำกันเจ็บปวดเสียใจ ดังนั้นขอให้คุณยึดมั่นยึดถือกับความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องลดทอนคุณค่าของตัวเองลงเพื่อให้ได้เขากลับมา และไม่ต้องลดมาตรฐานของตัวเองเพื่อให้เขายอมทำทุกอย่างให้กับคุณ คุณสมควรได้รับในสิ่งที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณเท่านั้น นี่คือความคิดและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุลกุม คนที่เกิดวันที่ สิบสาม ยี่สิบสาม คนที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด คนที่เกิดวันที่ เก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จ๋ารบกวนคอมเมนต์และคำทำนาย ถ้าหากคุณคิดว่านี่คือคำทำนายของคุณ และรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ